โอเค กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมดิฟโอจีเลิฟชาแนลซึ่งอาจจะมีคนสงสัยว่า2คลิปต่อวันเลยเยอะ อันนี้พิเศษนะผมเพราะว่าคลิปแรกฉลองเฉย3นาทีคลิป3นาทีไม่นับ ซึ่งวันนี้นะผมจะรีวิว mythic ทุกอันในเกม ไม่นับ copy เพราะว่า copy มัน กิวมันก็แค่ copy มัน ซึ่งผมยืมเซิร์ฟไอ้น้องคนหนึ่งมา น้องในดิสคนหนึ่งมาเนี่ยผมก็ขอยืมแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมโอเคซึ่ง อย่างแรกที่ผมจะรีวิวนะผมก็คือเวลาหนึ่ง จัดไป skill แรกครับผม Time Sphere สร้าง damage อยู่ ที่737นะผมถ้าติดคีแล้วมันก็ติดคีรัวๆเลย Hello what the สร้าง damage ที่614นะผมแล้วก็ติดคี737 skill ต่อไปใช้7 mana นะครับผมมาร์1นะ skill ที่2ครับผม Time Beam มิคุมิคุบิ damage นะผมอยู่ที่ มองไม่เห็น damage อยู่ที่ 1,806 นะครับแล้วถ้าติดคีจะ 2,000 กว่านะครับ อ๋อแล้วผมลืมบอก stat ที่ผมใช้ประมาณนี้นะครับผม skill ต่อมาครับผม Time Stasis ใช้ทั้งหมด 50 mana skill นี้เนี่ยจะเป็นการหยุดศัตรูไว้ชั่วขณะนะครับผมเป็นเวลา ทั้งหมด 5-6 วินะครับผม แล้วจังหวะนั้นเราก็สามารถที่จะกราดยิงนะครับผม ได้นั่นเอง skill ต่อมาของ Time Stasis Gigora skill นี้เนี่ยผมต้องมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งยิง skill ใส่เรานะเป็นคลื่น เป็นละอองพลังวิ่งมาช้าๆนะครับผม เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะ เพื่อให้ skill นั้น ให้ skill นะครับผมสะท้อนกลับไปหาผู้ใช้อีกคนหนึ่งครับผู้ใช้ที่มาใช้ใส่เรา ก็เป็นแค่นั้น skill ต่อไปครับ Time Analysis นะครับผม ใช้ทั้งหมด100 mana 60 มาสคีโม skill นี้นะผมจะเป็นการ แบบนึงอยู่ห่างกันอ่ะ กาง barrier ขนาดยักษ์นะผมซึ่งสร้าง damage อยู่ที่600 กว่าๆนะครับผม ซึ่ง skill นี้ผมจะนับเป็น projectile นะครับนั่นหมายความว่า skill ที่บินมาผมก็จะถูกติดสถานะเดียวกับ Time Stasis Gigora เช่นกัน ซึ่งทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะครับผมผมไม่นับ cooldown ให้นะจุด โอ้พระเจ้าก่อนมันจะ cooldown เสร็จนะ โอเคอันต่อไป Anti Hero อันต่อไปครับ Anti Magic <coughs> ผมถอดอะไรนิดหน่อยเพื่อให้มันมองง่ายขึ้น ยิปปี้ โอเค ดาบแรกฮะ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูร ซึ่งดาบนี้นะผมสามารถหาได้จาก ก็มันก็อยู่ในหนังสือนะ ความสามารถพิเศษของดาบนี้นะผมก็คือ skill มีทั้งหมด2 skill ฮะ นี่ Reflect กับ Black Divider ถ้าที่ Reflect ครับผมทำหน้าที่เดียวกับคล้ายๆ Time Stasis Gigora แหละแต่เพียงแค่ว่าอันนี้จะสะท้อนกลับไปนะมั่วๆซึ่ง เราไม่สามารถเลือกตำแหน่งได้ หรือว่ากว่าจะเลือกได้คือ skill มันคงแบบว่า นี่ผม damage base damage ของดาบเดียวนะผมอยู่ที่500น่าจะสัก400ป่ะ อยู่ที่474นะครับผมแล้วก็ damage ติดที่560กว่านะ แต่มันก็ไม่ติดขี้เลย skill แรกครับผมใช้15 mass ไม่เดี๋ยว skill แรกของอันนี้ใช้5 mass เนี่ย reflect ก็ตามที่ผมพูดไปนะ มันก็มีแค่นั้นนะ ซึ่ง Grimoire นี้นะผมหลายคนอาจจะติดปัญหาเดียวกับผมเนี่ยก็คือเอ้ยพี่ทำไมผมไม่สามารถกดใช้ skill ได้ คุณลืมเอา Grimoire ออกมา ลืมกดเปิด Grimoire ไว้ไง เนี่ย skill ที่2ฮะของดาบนี้ของ Grimoire นี้ Black Hurricane ใช้ทั้งหมด 15 mass นะครับผม การหมุนติ้ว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  ทั้งสร้าง damage ธรรมดา159นะครับผมแล้วก็ damage ติดที่191 skill ต่อมา Black Divider จะสร้างทำการ buff damage ครับผม ซึ่ง damage ที่ทำเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดโหดเลยเนี่ยฟันที800ติดที่976ผมโคตรแรง Black Form เราเก็บไว้กินทีหลังครับผมต่อไป Demon Devourer มีทั้งหมด2 skill ครับผม นั่นก็มาเริ่มเลย skill แรกนะผม Black Slash จะทำการปาด slash ไปนะด้วยความเร็วเหนือแสงนะ ติดคี406นะครับผม แล้วก็ทำให้ติดคี338นะครับ cooldown ประมาณ5วิ ไม่สิ ประมาณ2-3วิประมาณนี้ <coughs> ซึ่งมันก็จะมี skill อีก skill หนึ่งครับก็คือ Throw Demon Devourer ก็คือการปาดาบนั่นเองซึ่งคนที่โดนดาบก็ติดสถานะชักดิ้นชักงอนะผมเหมือนคนโดน เหมือนผีโดนข้าวสารเสกนะ ซึ่ง มัน bullshit แน่นอนถ้าคุณโดน แล้ว เนี่ยมันจะติดหนึบอย่างนี้นะผมแล้วก็ทำการดูด mana ของคนที่โดนนะไปแบบ เบิ่มเบิ่ม โอเคมันก็มีแค่นั้นแหละดาบต่อไป Demon Destroyer มี skill เดียว เจ้าของเกม buff skill หน่อยดิ ดาบนี่หายาก 10%เลยนะ เปิด Grimoire แบบ skill นี้จะเป็นการทำการดูดพลังโดยรอบเนี่ยผมที่เป็นเกี่ยวกับพลัง magic cooldown ทั้งหมด 5 วินะครับผม จะประมาณ 5 วิ แน่นอนครับผมว่าแม่งโคตรกาก skill ทุกอย่างนะผมที่พุ่งเข้ามาในระยะนะผมจะทำการโดนดูดโดยทันที คือมันโกงประมาณนั้นนะ โอเค ต่อไปการใช้ดาบ duel ใน จะสร้าง damage ธรรมดาอยู่ที่610นะครับผมแล้วก็ติดขี้อยู่ที่732นะครับผม โคตรแรง สร้าง damage อยู่ที่ติดคีอยู่ที่732นะครับผม โหดเลย ซึ่ง Black Hurricane ไม่ต้องพูดผม damage ไม่แรงขึ้นแต่ว่า damage ก็เท่าเดิมโอเค ซึ่งมันก็จะมีดีแค่นี้เราตีคี damage ก็จะแรงขึ้น โอเค ข้อดีของ ถ้าหาเครื่องฮาคิล่ะ900ตีธรรมดา900นะ อันนี้ยังไม่ติดคีนะคี1138โคตรแรง แล้ว trick พิเศษนะผมคือสมมุติว่าคุณเคลือบฮาคิดาบใช่ไหม สามารถที่จะเฮอริเคนเงี้ยแล้วก็กดตีได้เห็นปะ น้ำมันก็จะโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย <coughs> โอเค ต่อไปรีวิว Black Form ไปเปิดกีมัวอีกแล้วให้ตายเถอะ มา ซึ่งการบินเนี่ยผมก็จะเร็วขึ้นนะแล้วก็จะมีท่าพิเศษมา Black Meteor การโจมตีธรรมดาหนุน damage อยู่ที่ 1,084 นะครับติดขีด 1,301 นะครับ Hurricane ติดขีด191 ธรรมดา 159 damage เท่าเดิม เพิ่มเติมคือวงใหญ่ขึ้น เนี่ยและไคลแม็กของเราครับ Black Divider การเคลือบฮาคิขนาดใหญ่และฟันทีก็จะติดคิโคตรแรง เนี่ย damage ธรรมดาอยู่ที่ 1,423 ติดคิ 1,708 นะครับโคตรแรง ฟอร์มนี้อยู่ได้ประมาณ1นาทีเนี่ยครับผม เนี่ยหมดละ1นาทีหรือประมาณ30วิเนี่ยแหละจำไม่ได้ ก็มีแค่นี้แหละสำหรับ เอสตาสุดโหด โอเครีวิว อันต่อไปเลยไฟสี่แฉกสิ่งที่คนนั้นตามหามาเนิ่นนานแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่ถ้าอยู่ในมือผมปุ๊บมันจะกลายเป็นของที่ กากนิดนึง โอเค ซึ่ง skill แรก Hellfire Burst อะไรนะ บัชุม อะไร ต่อยธรรมดานะผม damage อยู่ที่ติดคีย์อยู่ที่ 1,169 นะผม และก็ทำให้ติดคีย์อยู่ที่ 997 นั่นเองซึ่งก็สุดโหดเลย จะมี move พิเศษอยู่2ท่านะ อันแรกคือกดค้าง การปล่อยไฟ สุดโหดเอาไป damage ธรรมดาอยู่ที่ 1,662 นะแล้วก็ damage ติดคีย์อยู่ที่ 1,993 นั่นเอง โอเคเดี๋ยวจะมี skill ต่อไปครับผม กด dash แล้วกดต่อยฮะ การ mark damage ไว้นะผมติดคีย์อยู่ที่ 1,795 แล้วก็ถ้าไม่ติดคีย์นะครับอยู่ที่ 1,790 โอเคมาติดมันอย่าบอกนะมันการันตีว่าติดคีย์ไม่ อยู่ที่ 1,496 เลยครับผมโคตรเท่ ส่วน skill ที่3นะผมจะเป็นการจับหัวเพื่อน ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้ว โอเคข้ามไปต่อไปเลย skill ที่3ครับผม Caridas Bashum ใช้ทั้งหมด150 mana เนี่ยและใช้60 mark คีโม ทีนี้ผมจะเป็นการกำหมัดไว้แน่นๆแล้วโป้ง ส่งสิ่งมีชีวิตอยู่ที่เบื้องอยู่เบื้องหน้าไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก ซึ่ง damage โคตรแรง ต่อไปผม Caridas Bashum Barrage ก็ skill แรกครับแต่ว่า ตามชื่อผม Barrage Spamming ต่อยรัวๆหนึ่ง กำหมัดแล้วต่อยโป้งมาโป้งมา damage ธรรมดานะผมจะอยู่ที่ประมาณ400นะครับแล้วก็ถ้าติดคีย์อยู่ที่ประมาณ600ถึง700และ cooldown โคตรนาน skill ต่อมา skill ที่6ฮะ Caridas Bashum Purgatory แปลง่ายๆครับผม nuke skill นี้ผมทำการ ระเบิดตัวตาย อย่าไม่ระเบิดตัวตาย จะเป็นการระเบิดพลังนะผมตูมแล้วก็ damage โคตรพอโคตรแม่เลย แต่ก่อนอื่นผมขอแปลงร่างก่อน skill ที่7เนี่ยผม Pride of Flame ใช่ skill ที่6เลยอ่ะมันนับอันนี้ด้วย skill ต่อมาผม skill สุดท้าย Pride of Flames ใช้ทั้งหมด100 mana ซึ่งนี้จะเป็นการ buff ทุกอย่างครับผมที่อยู่ในร่างกายเรา buff stamina ไม่ buff ความเร็ว buff การ dash buff ค่าป้องกัน กูหมายถึงป้องกันนะไม่ใช่เลือด แล้วก็ buff ค่าการรี mana ที่ไวขึ้นโคตรๆผมดูดิ โคตรเร็ว บวกกับ skill ต่างๆที่จะแรงขึ้นแบบว่าโคตรพ่อโคตรแม่แรงเนี่ยเห็นปะ เนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่แรงติดขี้แรงเหี้ยๆเลย แน่นอนผมว่าฟอร์มนี้ไม่การันตีว่าติดขีดนะจ๊ะ ต่อยธรรมดาก็โกงครับ เนี่ยต่อยธรรมดา 1,100 โอเคมาใช้นูกันเลยดีกว่า ซึ่งผมไม่สามารถการันตีได้นะผมว่า damage มันเท่าไหร่เนื่องจากระหว่างใช้เนี่ยหน้าจอกูจะฟ้าหนึ่ง แต่ area ประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นวงเนี่ย คือมันแบบกว้างมาก และแน่นอนครับผมว่าเคลียร์ทั้ง map และหลังจากใช้เนี่ยตัวละครเราเนี่ยก็จะแดกนั่นเองกลายเป็น พวกสมองเน่า brainrot และถ้าหากใช้ไปเรื่อยๆจนฟอร์มใกล้หมดนะผมตัวละครจะวิ่งโคตรไวเลย มันนี่เคลียร์แบบนะ <coughs> ซึ่งก็จะมีแค่นี้นะผมสำหรับ mythic ทั้งหมดนะฮะผมอาจจะอธิบาย น้อยไปนิดนึงเพราะว่า ช่วงนี้เป็นโรคกระเพาะนะทุกคนก็น่าจะรู้กันดี แต่ว่าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมชอบน่าจะชอบเลยแหละเป็นหนึ่งในคลิปที่ชอบแน่นอน เผื่อๆอาจจะชอบกว่าไอ้คลิปฟาร์มตังค์อีก แต่ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็น mythic ทั้งหมดแล้วนะผมในเกมนะถ้าไม่นับ copy ซึ่ง อนาคตอาจจะมีเพิ่มนะแล้วกูก็อาจจะต้องสุ่มเพิ่มซึ่ง กูอาจจะต้องเส้นพลังเวลากูอีกแล้วนะ โอเคครับแต่ว่านี่ก็ช่างเถอะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม และคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอดูพรุ่งนี้ครับ